สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ รีวิววันนี้นะคะ ลูกค้า งานแบบว่าเกาหล
งานเกาหัลี
ี ป งๆฉ่ำๆกันบ้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นงาน เค อาร์ รหัส สองสามห้าจ้ะลูกค้าจ๋า
สามห้า
เค อาร์ รหัส สองสามห้า น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะคะ เป็นงานสเวตเตอร์ผ้าวูนะคะ
โอ้โห
ลูกค้า สเวตเตอร์ผ้าวูค่ะ ลูกค้าขาเป็นงานเกาหลีน้องใหม่ของเรานะคะมาตัวแรกก
โอ้ยเปิดตัวแรก็ โอ้ย
โพเอมเลย เอ้ยนี่ลูกค้างานสเวตเตอร์ผ้าวูนะ เป็นงานไหมพรมนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ ใครที่ ชอบนะงานผ้าไหมพรม งานสเวตเตอร์นะคะ ลูกค้าอินกินิใช่ไหม
อิงกิงิเป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่น
กิงิ อ๋อไม่ใช่
มาดูขน
แบรนด์ห้องเสื้อชื่อดังเหมือนกันนะลูกค้า
อืม
เอาไป up ทางราคาได้ตัวหนึ่งเขาขายมือสองอยู่ที่ สามถึงสี่ร้อยบาท
ใช่แล้วนะคะ มาที่งานตัวนี้กันบ้างจ้ะลูกค้า เป็นงาน เค อาร์ รหัส สองสามห้า นะ เป็นงานเสื้อสเวตเตอร์ผ้าวูนะคะ ลูกค้า เป็นงานเสื้อสเวตเตอร์ผ้าวู สเวตเตอร์เขาก็จะมีเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานสเวตเตอร์นะคะ มันจะเป็นงานแบบสวมหัวนะคะ ลูกค้า มันจะมีคอเต่านะคะ ลูกค้า คอกลม คอวี คอปก
ขอบปาก
อะไรแบบนี้
หรืออาจจะมีผ่าหน้ามาบ้าง แต่ว่าเวลารูดซิปหรือติดกระดุมแล้วอ่ะ
ใช่
มันจะออกเป็นสเวต
มันก็
ส่งสเวต
ถูก
เตอร์
เตอร์
ต้องนะคะ โทนสีของเขาก็คือจะเป็นโทนที่แบบว่าโทนสีเข้มเลยค่ะ เป็นงานที่แบบว่าใส่ match ได้กับทุกชุดนะคะ ลูกค้า เป็นงานใส่กันหนาวนะ หรือว่าน้องๆนักศึกษานะคะที่ไปทำงานไปทำงานเนาะ ไปทำไปีเรียนนะคะ
ไปเร ยน
สามารถใส่สเวตเตอร์สวมไปได้นะคะ ลูกค้างานสเวตเตอร์นะบอกเลยว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะขายดีและเป็นงานหายากมากๆนะคะลูกค้า
อะไร
ซาซาอิน
แล้วก็มีแบรนด์ Uniqlo มาแล้วจ้า Uniqlo สีดำนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ แปดสิบ กิโลงานคละผ้าหนาผ้าบางนะคะ ลูกค้ามีขน fur ติดมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามี hood ไม่มี hood คละกันไปเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะ ใครชื่นชอบงานนะคะ สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถแคปภาพทักแชทได้เลยนะคะ ลูกค้างานสวยสะอาดมากนะ มีติดเสื้อกั๊กมาด้วยนี่เป็นงานกั๊กนะคะ
อืม
ลูกค้าตัวนี้แขนยาวนะ งานสเวตเตอร์แขนยาวในส่วนของไซส์เนี่ยลูกค้ามีตั้งแต่ S ถึง เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ลูกค้างานเกาหลีเขาจะไซส์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ลูกค้าเขาจะไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเขาจะมีประมาณ S M L นะ แต่เกาหลีเขาจะมี เอ็กซ์ แอล เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็มี
เมอร์ส
งาน Mercy ขึ้นมาอ่ามีงาน Mercy ด้วยนะคะ ลูกค้างานสวยนะ งานโอเคมากนะ ความสะอาดนี้แอดมินให้ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ ลูกค้า ความสะอาดนี่แอดมินให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะ เป็นงานขายได้ทั้งสองกลุ่มนะคะ ลูกค้า แล้วก็มี Uniqlo เนี่ยลูกค้างานค่อนข้างโอเคเลยนะคะ โทนสีเข้มสีเทาสีดำเนี่ยลูกค้าไปจับกลุ่มโทนนี้เลยนะ
แอดมินไม่ดู
ส่วนสีน้ำตาลสีขาวสีแบบนูดๆเนี่ยลูกค้าลูกค้าก็ไปจับกลุ่มเป็นมินิมอลก็ได้นะคะ
เอา เอาอะไรนะ
ตัวนี้นะงานคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ
ไอโบไอโบอะไร
ลูกค้าขาตัวนี้นะใครสนใจสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้นะคะ แบบผ่าหน้าแบบซิปหน้าก็มีติดมาเหมือนกันนะคะ ลูกค้าโดยส่วน
เอ็นบาย
โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเนื้อผ้าเขาจะเป็นผ้าสเวตเตอร์นะคะ
โชว์หน่อย
เป็นงานผ้าแบบผ้าวูที่ไม่ใช่ผ้าวูที่แข็งนะ ที่แข็งและคันไม่ใช่นะลูกค้า
หนากว่า อ่า
มันเป็นผ้าวูที่แบบใส่สบายผ้านุ่มๆนะคะ ลูกค้า ตัวนี้งานค่อนข้างโอเคเลยนะ นี่สวยนะคะ ลูกค้าอัพทำกำไรได้ตัวหนึ่งนี่ขายได้แบบ สองร้อย สามร้อย เลยนะ ผ้าค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ใหญ่หนามากนะคะ นี่งานน่ารักน่ารักก็มีงานกระดุมอย่างกับแบบโอ้โหใหญ่มากนะคะ
ดูกระดุม
ลูกค้าสีชมพูหวานๆก็มีนะ
ฟิลล่า
มีแบรนด์กีฬามาด้วยนะคะ ฟิล่าเออแบรนด์ฟิล่านะคะ นี่ฟิล่ากอล์ฟนะ เป็นงานแบบเสื้อคลุมใส่เล่นกอล์ฟนะคะ สีชมพูน่ารักน่ารักก็มีแบบงานนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ทั้งงานผ่าหน้านะคะ แล้วก็แบบสวมเลยค่ะ งานคละชายหญิงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เห็นงานแล้วชื่นชอบนะคะ ลูกค้าสามารถทักแชท สั่งสินค้าผ่านที่แอดมินได้เลยนะคะ ราคารายละเอียดแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ ลูกค้างานตัวยาวก็มีค่ะ ลูกค้าขาผ้าหนาผ้าบางครับปนกันไปเลยค่ะ น้ำหนัก แปดสิบกิโลนะคะ ลูกค้าใครเห็นงานชื่นชอบนะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ๆเยอะนะ
มันเรา
ติดไซส์ใหญ่ๆเยอะนะคะ งานเกาหลีบอกเลยว่าสะอาดไม่พอนะ มีไซส์ใหญ่มาให้ลูกค้าได้ไปขายกลุ่มลูกค้าแบบสาวอวบ ชายอวบอย่างนี้อีกนะ ลูกค้าขา
มาร์คเอทีมาร์ค ที่มัด
สวยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ ลูกค้า
จีน
งานปักงานสกรีนหน้างานรีดเพชรนะมีปะปนมานะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยงานก็จะเป็นงานสีพื้นแล้วก็เป็นงานทอลายนะคะ
วาบูบี้
งานทอลายงานสีพื้นนะคะ ลูกค้าสวยมากๆนะคะ ชุ่มฉ่ำจริงๆ มีแบรนด์เกาหลีติดมาด้วย
ดูสิน้องแนนปารีส
อ่าปารีสนะคะปารีสนี่สวยเหมือนกันเด้อแมงงานมีฮูดนะจ๊ะ นี่ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้นะ แปดสิบกิโลรหัส เค อาร์ สองสามห้า นะจ๊ะ รหัส เค อาร์ สองสามห้า งานสวยสะอาดคุ้มค่า อัพทำกำไรได้หลักร้อยเลยนะ ต่อตัวนะจ๊ะลูกค้า อัพทำกำไรได้เลยนะคะ โอ้โห ดูสีสันซะก่อนนะคะ แบบสวมแบบผ่าหน้านะคะ มีซิป มีกระดุม แบบไม่มีกระดุมไม่มีซิป
อโบเลเยอร์
ครับปนมาหมดลูกค้า คละปนมาหมดนะคะ งานสวยนะคะ ใครที่เป็นงานสายขายงานแนวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปรีด เอาไปรีดนะคะ แล้วเอาไปรีแพ็คใหม่ได้นะคะ แบ่งขายขายยกกระสอบนะคะ เปิดคัด โอ้โหทำได้หมดนะจ๊ะลูกค้าตัวนี้นะ ยังไงก็ฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ กับงาน เค อาร์ รหัส สองสามห้านะคะลูกค้า
N by นี่ อะไร N by
Ken by
N N
N by อ่าเป็นงานแบรนด์ น่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีนะจ๊ะ
เห็นหลายตัวแล้ว
N by นะ ลูกค้า ผ้าหนาผ้าบางคละปนกันไปเลยนะ เป็นงานทอแบบเส้นใหญ่แบบนี้ก็มีนะคะ นี่แล้วก็เป็นงานเส้นเล็กแบบนี้นะ ทอแบบนี้เลยนะคะ สวยสะอาดนะ ตำหนิมีน้อยมากนะคะ ลูกค้าตีให้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์พอนะ
รู้ว่ากระจก
ตำหนินะ ส่วนใหญ่ลูกค้าไปขายนี่ขายได้กำไรแน่ๆนะคะ เพราะว่างานสวยสะอาดนะคะ ลูกค้าผ้าไม่เก่าไม่ช้ำเลยนะ มีติด fur มาด้วยนะคะ บางตัวมีติด fur มาด้วย มี hood fur มีปก fur ก็คละปะปนกันมาหมดเลยนะจ๊ะลูกค้า ฝากไว้ด้วยนะ เค อาร์ รหัส สองสามห้า นะคะ ลูกค้าขารายละเอียดราคานะคะ แอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิป ใครชื่นชอบเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจว่า
เข้าตา
ขายได้นะ อยาก ซี เอฟ นะคะ ลูกค้าแคปภาพทักแชทได้เลยนะจ๊ะ งานสวยคุ้มค่าคุ้มราคาใส่ได้คุ้มผู้ชายคุ้มผู้หญิง เป็นงานใส่ได้ตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล เลยนะจ๊ะ คละกันไปเลยจ้ะ ลูกค้าแบบสวมผ่าหน้านะคะ แบบแขนกุดก็มีนะคะ มีฮูดไม่มีฮูดปะปนกันมาเลยจ้ะ ลูกค้าตัวนี้ใครสนใจนะ
อะไรล่าล่า
ฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยกับงาน เค อาร์ รหัส สองสามห้า นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้แอดมินรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจก็แคปภาพทักแชทหาแอดมินได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ